6 หลักการที่คนคิดจะเป็น StartUp ต้องจำให้ขึ้นใจ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้น ตรงไหนอย่างไร ก็ลองให้ใช้เวลากับตัวเอง พิจารณาถึงเหตุผลและความต้องการในการสร้างธุรกิจของคุณครับ นอกจากการหาแรงบันดาลใจแล้ว การรู้ว่าการเป็น StartUp ที่ดีได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้เรื่องอื่นๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าคุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณจำเป็นจะต้องมีหลักการในการจัดการธุรกิจในเบื้องต้นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับ ข้อแรกนะครับ การเริ่มต้นธุรกิจด้วยทีมงานแค่ไม่กี่คนนะครับ การเริ่มต้นด้วยทีมงานที่มีจำนวนไม่กี่คน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน คุณต้องเลือกเฟ้นทีมงานที่มีศักยภาพ ประสบการณ์ และเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการทำงานของตนเองเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้ธุรกิจใหม่ของคุณเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นได้อย่างมั่นคงตั้งแต่แรก นอกจากนี้ทีมงานที่มีจำนวนไม่มาก ก็จะทำให้เกิดปัญหาการสื่อสารที่ผิดพลาดน้อยนะครับทำให้การคิดการตัดสินใจในการทำงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างคล่องตัวมากทีเดียว ส่งผลในกระบวนการทำงานที่สามารถที่จะดำเนินการไปได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนั่นเองครับ 2. ระบบการทำงานที่โปร่งใส ข้อมูลทั้งหมดของบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข รายได้ รายจ่าย การขาดทุน หรือกำไรต่างๆ ตลอดจนข้อมูลที่น่าประทับใจ หรือจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์จากลูกค้าก็ได้ครับ ก็ควรจะแบ่งปันให้ทุกคนในทีมได้รับรู้ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ และคนในทีมก็จะได้นำผลตอบรับที่ตรงไปตรงมานั้นไปปรับปรุงการทำงานของตนเอง เพื่อประโยชน์โดยรวมของธุรกิจของคุณนั่นเองครับ 3. ไม่มีระบบที่ซับซ้อนมากจนเกินไป ระบบการทำงานนะครับ ที่ต้องผ่านการพิจารณาหลายขั้นตอน จนมากเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นน่ะก้าวตามคนอื่นไม่ทันนั่นเอง หากคุณพบว่าระบบการทำงานของคุณเกิดความล่าช้า ก็ลองพิจารณานะครับว่าปัญหานั้นเกิดจากระบบการทำงานที่ซับซ้อนเกินไปหรือไม่ หรือขาดการวางระบบที่ดีหรือเปล่า ซึ่ง StartUp ที่ดีนะครับ ก็จะต้องมีความคล่องตัวสูงในการประสานงาน และก็สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถที่จะแข่งขันกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ 4. มีอิสระในการทำงาน นอกจากทีมงานจะต้องมีขนาดพอเหมาะกับปริมาณของงานในธุรกิจแล้วนะครับ สมาชิกของทีมแต่ละคนก็ยังจะต้องมีอำนาจและมีอิสระในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่มีผลต่อความก้าวหน้าของธุรกิจนะครับ อิสระในการทำงานนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการกำหนดขอบเขต อำนาจ รวมถึงแบ่งหน้าที่ในการทำงานกันอย่างชัดเจนครับ และไม่มีการทับซ้อนกันของแต่ละตำแหน่งของคนในทีมด้วยนะครับ 5. มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าและบริการของคุณเพื่อทำให้ลูกค้าพึงพอใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าหัวใจสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่รอดในโลกที่มีการแข่งขันสูง ได้นั้นก็ไม่ได้มีเพียงปัจจัยจากภายในนะครับของบริษัทของคุณเพียงอย่างเดียว แต่อีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญก็คือลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของคุณครับ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ นอกจากคุณจะต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วครับ การเอาใจใส่ลูกค้าก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกัน ซึ่งการให้ความสำคัญกับลูกค้าของคุณนะครับ ก็สามารถทำได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการมุ่งมั่นในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ ความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง การดูแลในเรื่องการบริการหลังการขาย หรือลูกค้าสัมพันธ์ หรือทำสิ่งใดก็ตามให้ลูกค้านะครับ เชื่อมั่นในธุรกิจของคุณและยืนยันครับ ที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณในระยะยาว และไม่หันไปใช้บริการธุรกิจของคู่แข่งของคุณนั่นเอง ข้อ 6 นะครับ ให้ความสำคัญกับสมาชิกในทีมทุกคน ยิ่งบริษัทมีขนาดเล็ก สมาชิกในทีมก็ยิ่งต้องมีศักยภาพมากครับ เพื่อจะทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ การใส่ใจในทีมงานที่ทำงานให้คุณเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญกันอย่างเท่าเทียม ก็ถือว่าเป็นอีกกุญแจสำคัญครับ ที่คนคิดจะสร้างธุรกิจใหม่ ควรให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการ ค่าตอบแทนในการทำงาน การจัดหาสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนในทีมครับ หรือแม้กระทั่งการใส่ใจในสุขภาพ หรือ Work Life Balance ของทีมงานของคุณ ปัจจัยทุกอย่างล้วนส่งผลกระทบต่อการทำงานของคนในทีม ซึ่งผลการทำงานของพวกเขา จะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จในการทำงานของคุณนั่นเองครับ การที่จะเริ่มต้นเป็น StartUp นะครับ ก็จะมีหลักการง่ายๆ 6 อย่างที่จะต้องนำไปปรับใช้ เพื่อให้จะได้เป็น StartUp ที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆครับ เริ่มต้นด้วยทีมงานเพียงไม่กี่คนหรือทีมงานเล็กๆ ทำงานระบบการทำงานต้องโปร่งใสนะครับ และก็ไม่ใช้ระบบที่มีความซับซ้อนมากเกินไป แล้วให้ทุกคนมีอิสระในการทำงานมากขึ้นครับ มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าและบริการของคุณที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจนั่นเอง และในท้ายที่สุดครับก็คือให้ความสำคัญกับสมาชิกในทีมงานทุกคน เพื่อให้จะสามารถทำงานสอดคล้องสอดประสานกัน จนเกิดสินค้าและบริการที่ดีออกมาได้นั่นเองครับ หากใครทำครบทั้ง 6 ข้อนี้ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการธุรกิจ StartUp ที่จะประสบความสำเร็จในเร็ววันนั่นเองครับ